ว้าย
อาหารมา เสร็จแล้ว ต้องเห็นแล้ว
หมอนดี
วันที่สุดแล้วค่ะเพราะว่าตอนปีมากกว่านี้นะ
ๆจริงๆว่าในมือเบาหรืออหย่างเลยเด้แต่ว่าเฮ็ดพอแล้วๆนะมันก็เลยเป็นเป็นฟีลแบบคือจะเหมือนแบบเฮ้ยทำผมแบบไม่รู้สึกตัว
แต่ว่า ลูกค้าไลฟ์สดก็เลย เบามือลงมานิด
กินแล้วค่ะ หัวใจบ่เคย ก็เลยสงสัย ปีก ป้องรัก ว้าว ขอบคุณค่ะ ดูไปเคาะหน้าจอไปด้วย ใช่ โอ้ย หนาวจริง วันนี้หมอชิดค่ะ อืม คอผมตรง
เดี๋ยวจะนั่งแท็กซี่กลับได้เห็นแล้วก็กลับรถ
ฉันดีดเอาก็ได้เลยอะ
สมัครหา
แป๊บนึงนะ
พรุ่งนี้ค่อยทำดีกว่า
เออ
ก็มีมี
เลิศ
ผมแท้มีสามช่อง
จริงเหรอ ผมแท้เหรอ สมัยนี้ ตัดเอาวะ
การตัด
แป๊บนึงนะคะ อยู่ในขั้นตอนของการแต่งกายอยู่
ป่าฉันจะเป็นการตัดให้
อยู่นี่แหละ
ซื้อของแชมป์วันตันเขาเลย
เลย
น้ำบาท
ว่า
ตอนเสียตอน เย่เอากองไปหนามันเลย
เอา
งเบิร์
เอา มันตั้งกันสี่กันเลย